เราจะพาชมวิว เสียงน้ำเนี่ย เราจะลอดอุโมงค์กันแล้วนะคะ โอ้ มืดมากเลยค่ะ เราลอดอุโมงค์กันมาแล้วนะคะ อันนี้จะผ่าน อ่างเก็บน้ำค่ะ อันนี้ทางไปนะคะ กำลังจะไปขึ้นรถบัสกันนะคะ ถึงสถานีรถบัส ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอารถไปจอด เรากำลังจะไปขึ้นรถบัสกันนะคะ อันนี้ information ค่ะ ภายใน สถานีรถบัสนะคะ โอ้ มีสัตว์ซากให้เราดูด้วย มีกวาง
際は
สวยมากเลยค่ะ
始発となります上高地バスターミナルからご乗車ください。
นี่คือไทโช
お降りの際は事故防止のため、バスが停車するまでは席をお立ちになりませんようお願いいたします。The next stop is
อิเกะ นี่เป็นบ่อน้ำนะคะ โอ้วิวสวยมากเลยค่ะ
大正池。次、停車いたします。
ว้า ว
お降りの方はバスが止まってから席をお立ち願います。
ขี้เล่
はい、ご乗車ありがとうございました。まもなく大正池へ到着いたします。お降りの際、お忘れ物、落とし物なさいませんよう、座席周りご確認をお願いいたします。また大正池のバス停、少し狭いところに停めますので、前のバス動くかもしれませんので、ご案内までお座りのままお待ちください。
อันนี้คือสถานีรถบัสค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ ถึงสถานีรถบัสแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปหาของกินนะคะ ตรงนี้ก็มีร้านขายของกินด้วยนะคะ เรามาถึงตอนเที่ยง ครึ่งพอดีค่ะ เดี๋ยวเราจะ ไปทานร้านนี้กันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารชั้น2นะคะ ช่วง มาแล้วนะคะ อาหาร อยู่ kamikochi วันนี้อาหารโซบะถึงที่นี่เลย เมื่อเราทานอาหารเสร็จนะคะ ตรงนี้ก็มีร้านขายของฝากด้วย มีคับปะด้วยค่ะ คับปะน่ารักมากเลย นี่นะคะ มีของฝากกระจุ้งกระจิ้งน่ารัก ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ อันนี้แผนที่นะคะ เราก็จะเดินไปตรงนี้ ก็มีที่นั่ง มีดอกไม้ด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเที่ยว kamikochi นะคะ เดี๋ยวเราจะพา ไปชมวิวสวยๆกันเลยค่ะ ตามมาเลยนะคะ นี่นะคะ แผนที่ชื่อภูเขา วิวสวยมากเลยค่ะ อากาศเย็นมากแล้วนะคะ ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีตรงนี้ เราจะถ่ายวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ โอ้ นี่อากาศก็ เย็นอยู่นะคะจนมือแดงหมดเลย เข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไป สะพานตรงนั้นค่ะ ดูสิคะสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินนะคะวันนี้ เป็นวันพฤหัสนะคะ แต่ว่า คนก็เยอะอยู่นะ สวยจริงๆเลยค่ะ โอ้โหถ้ามาเจอใบไม้เปลี่ยนสีจะสวยกว่านี้นะเนี่ย อ๋อสวยค่ะสวย ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านค้านะคะ เดี๋ยวเราเดินเหนื่อยเดี๋ยวเรามาซื้อทานกัน นั้นเป็นโรงแรมนะคะ มีโรงแรมที่ด้วย
だからそう思う。その前山どれがどれだけの距離があるのかな。
เดี๋ยวเราจะพาเดินสะพานขับปะค่ะ นี่วิวฝั่งซ้ายนะคะ วิวฝั่งซ้าย เดี๋ยวจะพาชมวิวฝั่งขวานะคะ ดูน้ำสิคะ ดูน้ำสิ ใสมากเลยค่ะ ว้าว สวยจริงๆเลยค่ะ โอ้โห อยากยืนตรงนี้นานๆนะคะ อยากอยู่ตรงนี้นานๆ โอ้เดี๋ยวเราจะเดินลงไปตรงนั้นนะคะ จะไปดูน้ำใสๆ เดี๋ยวให้ชมวิวตรงนี้ก่อนค่ะ นี่คือจุด point เลยนะคะว่า ตรงนี้คือสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินต่อแล้วนะคะ
だいぶだけど、夕方っていうか朝より。
เดินข้ามสะพานไปก็จะมีร้านอาหารนะคะ นี่นะคะ ข้ามมาฝั่งนี้ก็จะมีร้านอาหาร เพิ่งกินโซบะมาอิ่มๆ ยังไม่ชิมค่ะ เดี๋ยวไว้เดินเหนื่อยก่อน เดี๋ยวจะมาชิม ตอนนี้จะพาเดินไปดู ถนนหนทาง ดูน้ำใสๆค่ะ ดูสิคะ สวยมากเลยค่ะ โอ้ น้ำใสมากเลยค่ะ โห รอบหน้าเราต้องมาพักโรงแรมตรงนั้นนะเนี่ย จะได้ดูวิวสวยๆอย่างนี้ทั้งวันเลย ที่นี่ก็มีโรงแรม พักอยู่ใกล้ๆนี่นะคะ สำหรับคนที่ต้องการความสะดวก เดี๋ยวเราจะเดินไปดูน้ำ โอ้โห เสียงน้ำดูสิคะ เสียงน้ำ โอ้โห นี่ไงคะ เราเจอ ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วค่ะ สวยไหมคะ ดูวิวนี่สิ ดูวิวนี้นะคะ โอ้ สวยจริงๆเลย กับวิวน้ำสวยๆ ดูสิคะ สวยมากค่ะ โอ้โห วิวนี้สุดยอดเลยค่ะ โอ้โห อะไรจะสวยเบอร์นั้น ตรงนี้ก็จะมี วาดรูปนะคะ โอ้โห
じゃあちょうど半年だもん。半年だね。
มันจะมองเห็นน้ำใสเลยค่ะ คือใสมากเลยค่ะ แล้วก็มีเนินทราย สวยจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราจะลองจับดูนะคะว่าน้ำมันเย็นขนาดไหน โอ้โห เย็นมากเลยค่ะเย็นมากเลย โอ้ นี่นะคะบรรยากาศ โหนี่คือน้ำที่ไหลมาจากภูเขานะคะแบบ คือเย็นมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปต่อนะคะ ใสแล้วก็สวยมากเลยอ่ะ ข้างล่างเป็น สีเขียวด้วยดูดิ โอ้ สวยจริงๆค่ะสวยจริงๆ อ๋อ นี่นะคะ จะมีทางเดิน ไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคนที่ชอบเดินเขาก็จะเดินกันตั้งแต่ บ่อน้ำ ตรงที่เราเห็นตอนแรกนู้นนะคะ เดินประมาณ1 ชั่วโมงค่ะ แต่นี่เดินไม่ไหวนะคะขอเดินใกล้ๆพอ ใกล้ๆกับรถบัส <laughs> เวลากลับจะได้กลับง่าย อ๋อ เขาจะทำที่นั่งไว้ให้นะคะ ให้กับคนที่มาได้ชม เนี่ยเราจะมี ที่นั่งแต่วันนี้รู้สึกจะนั่งไม่ไหวค่ะดูสิจับ น้ำนิดเดียวเลยมือแดงเลยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศ โอ้ โอ้ยเขาเห็นน้ำใสๆด้วย น้ำใสมากเลย โอ้ เดี๋ยวเราจะเดินไปต่อนะคะ อันนี้ก็ ที่เขาเดินเขาจะแขวนกระดิ่งนะคะ ป้องกันหมีค่ะ หมีหรือสัตว์ป่ามาได้ยินเสียงกระดิ่ง มันก็จะเพ่นหนีค่ะ เนี่ย เราจะข้ามสะพานไปตรงนี้นะคะ ดูสิคะญี่ปุ่น ทำสะพานอะไรก็ดูเป็นแบบ ธรรมชาติค่ะนี่ก็ เป็นสะพานไม้ค่ะ อ๋อ ดูบรรยากาศสิคะดู ชอบญี่ปุ่นก็ตรงนี้แหละค่ะ ทุกอย่างแบบธรรมชาติแบบ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ โอ้โห วิวตรงนี้สุดยอดมากเลยค่ะ สวยมากเลย ชอบค่ะ แต่เย็นมากเลยนะคะ อยากมากางเต็นท์ ชมวิวอยู่นี่สักคืนเนาะ โอ้โห สวยจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดิน ไปชมวิวข้างล่างนะคะ นี่นะคะ เราเดินลงมาข้างล่างแล้ว นี่นะ น้ำที่ไหลมาจากภูเขานะคะ มันก็จะเย็นประมาณนี้แหละ นี่มันก็หนาวเลยเนาะโอ้ย เย็นมากเลยเนี่ย โอ้ยจนมือแดงหมดเลย ถ้าหน้าร้อนลงแช่ก็คงจะดีนะเนี่ย นี่ค่ะ สวยค่ะ อะไรจะสวยเบอร์นั้นเบอร์นี้ นี่ค่ะ ว้า เดี๋ยวเราจะเดินไป ตรงทางหินนี่เดินค่อนข้างยากหน่อยนะคะ
แล้วเขาก็คิดว่าบ้านเรา
เขาจะทำทางเดินถนนหนทาง สะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ ใสมากเลยค่ะน้ำ ใสจริงๆเลย
言わないですよ。
โอ้โห นอนชมวิวกันฟินเลยนะคะ
これ12ですよ、12。
โอ้โห มาดูน้ำตรงนี้สิคะ โอ้ ตรงนี้คือใสมากเลยค่ะ ว้าว ตรงนี้มันเป็นสีฟ้าเลยเนี่ย ฟ้าออกเขียวๆ คือสวยจริงๆเลยค่ะตรงนี้ โอ้นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ สวยจริงๆเลยค่ะ ตรงนี้มีกางเต็นท์ด้วย คงจะฟินน่าดูเลยมีกางเต็นท์ชมวิว ว้าว ความใสของน้ำ เดี๋ยวจะซูมความใสของน้ำให้ โอ้โห ใสจริงๆเลยค่ะ นี่ต้องเดินให้ทั่วนะถึงจะรู้ว่าแต่ละมุมนี่วิวไม่เหมือนกันค่ะ แต่ชอบตรงนี้มากที่สุดเลยเพราะน้ำมันใสมาก โอ้โห เดินไปตรงไหนก็สวยไปหมดเลยอ่ะ คุ้มค่านะเนี่ยที่ เดินทางมาถึงนี่ ตื่นแต่เช้าเลยนะวันนี้ ตรงนี้เขาจะเขียนบอก ห้ามลงไปว่าย <laughs> ห้ามไปลงเล่นน้ำนะ อ๋อ บรรยากาศ โอ้โห มีกางเต็นท์ด้วยนะคะ กางเต็นท์วิวมุมนี้คงจะฟินน่าดูเลยนะ เดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างนะคะ ว้าว อากาศเย็นมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ทางเดินต้องระวังเลยนะ เป็น ทางก้อนหินไม่ใช่บันได อึ๊บ นี่ค่ะมาถึงที่นี่แล้วต้องถ่าย วิวสะพานคัปปะ มาดูวิวน้ำแล้วก็ น้ำใสๆ โอ้ถ้าเกิดเป็นช่วงที่ เปิดประเทศนักท่องเที่ยวคงเยอะมากเลย นี่ค่ะ สะพานคัปปะ ประมาณนี้ค่ะ มีร้านขายไอศครีมด้วย น่าทานอยู่นะเนี่ยร้านเนี่ย
ゆうにゃん、ソフトクリーム。
เราก็เดินมาตั้งแต่ กี่โมงเนี่ยจำไม่ได้ละ <laughs> เดินเยอะมากเลยค่ะเดินไปชมวิวสวยมากเลยค่ะ ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้ว <laughs> ต้องกลับบ้านแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้3 โมงเย็นแล้วกว่าจะนั่งรถบัสแล้วก็ไปเอารถที่สถานีรถบัสนะคะ ค่ะวันนี้ก็เราจะกลับแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ เราเดินมาถึงสถานีรถบัส จะไปสถานีสาวันโดะ ไปเอารถ ที่สถานีนะคะ จอดรถไว้ที่นั่น นี่ค่ะ บรรยากาศ สถานีรถบัส เดินไปใกล้ๆค่ะ